ลำปายสายทาน นมัสการหลวงพ่ออุ่นเมือง ลือเลื่องกระเทียมมันดี ป่าเขียวขจีรอบทิศ วิถีชีวิตสงบร่มเย็น อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดินแดนแห่งขุนเขาและธรรมชาติที่สวยงาม เมืองท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่ท่ามกลางความงดงามนี้ ปายเป็นเมืองหนึ่งในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อปัญหายาเสพติดและอบายมุข เนื่องจากเป็นเมืองชายแดนที่มีเส้นทางเชื่อมต่อไปยังหลายพื้นที่ เพื่อปกป้องเยาวชนจากภัยของยาเสพติด สถานศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอปาย จึงได้เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีเป้าหมายในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย สนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ให้ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ตั้งอยู่ที่ หกสิบสี่ หมู่ที่ แปด ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน บริหารงานโดย นายสุรินทร์คงเสถียรภาพ มีบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบแปด คน จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบ คน แบ่งออกเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ดสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองร้อยสามสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยหกสิบแปด คน
โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้ดำเนินงานผ่าน ห้า มาตรการสำคัญ ได้แก่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูและนักศึกษา จัดทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาวเพื่อช่วยเหลือและให้คำปรึกษาแนะนำ โดยเพื่อนเตือนเพื่อน ผ่านกระบวนการแกนนำฝ่ายต่างๆ ประจำห้องเรียนสีขาว ลดปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด โรคเอดส์ โรคไข้หวัด การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร อบายมุขที่เป็นสิ่งมัวเมาทั้งหลาย และปัญหาอุบัติภัย โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายมีห้องเรียนสีขาวทั้งหมด หก ห้อง และผ่านเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวในระดับดีเด่นทั้งหมดจำนวน หก ห้องเรียน ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้มีการดำเนินงานทำประกาศ และมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นจำนวน สาม ครั้ง ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้ดำเนินงาน เจ็ด มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มีการกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา จัดทำนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษร และลงนามโดยผู้บริหารสถานศึกษา มาตรการที่ สอง มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดตั้งคณะทำงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มาตรการที่ สาม มีการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ ดังนี้ มีการติดแสดงข้อความหรือสัญลักษณ์ปลอดบุหรี่ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยติดป้ายให้เห็นชัดเจนตลอดจนเฝ้าระวังไม่ให้มีการขายบุหรี่และแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา จัดบรรยากาศห้องเรียนภายในและภายนอกให้เอื้อต่อการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา มาตรการที่ สี่ มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร เช่นกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน การพบกลุ่มการเรียนรู้ มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักศึกษาในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างค่านิยมการไม่สูบบุหรี่ในช่องทางที่หลากหลาย และชักชวนให้คนในบ้านเลิกสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักศึกษาไม่ให้สูบบุหรี่ สูบบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการป้องกันคัดกรองและติดตามนักศึกษากลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักศึกษามีการอบรมให้ความรู้โทษของบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องเรียนการพบกลุ่มการอบรมให้ความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมการจัดกิจกรรมลูกเสือจิตอาสา และกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักศึกษา มาตรการที่ เจ็ด การทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน กิจกรรมสร้างความตระหนักเรื่องการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายร่วมกับหน่วยงานการศึกษาส่วนราชการอำเภอปาย เดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลกวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาตามแผนงานโครงการที่บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา หนึ่ง กิจกรรมองค์กรนักศึกษาสกรระดับอำเภอปาย จิตอาสาพัฒนาชุมชน สอง กิจกรรมครูและบุคลากร จิตอาสาพัฒนา สาม กิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียนจัดกิจกรรมรูปแบบการอบรมให้ความรู้ผ่านโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สอง โครงการสถานศึกษาปลอดภัยใส่ใจสุขภาพผู้เรียน สาม โครงการส่งเสริมให้ความรู้ประชาธิปไตย และการเป็นพลเมืองดี สี่ โครงการทักษะชีวิตสำหรับผู้เรียนการรู้เท่าทันสื่อสังคมออนไลน์ดิจิทัลชุมชน ห้า โครงการค่ายวิชาการสาระทักษะการดำเนินชีวิต หก โครงการกีฬาสกรปายสานสัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหา ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ครอบคลุมนักศึกษาทุกคนของสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งสองภาคเรียน โดยแยกออกเป็น สาม ระดับได้แก่ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ได้ดำเนินการคัดกรองนักศึกษากลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติดอย่างต่อเนื่อง เพื่อศึกษาข้อมูลนักศึกษาที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติด ยาเสพติด และบันทึกผลการคัดกรองเพื่อเก็บไว้เป็นข้อมูลในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไปโดยการนำกระบวนการของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ห้า ขั้นตอนได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อเพื่อนำไปใช้ในการคุ้มครอง และดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยมีผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดี ในการประพฤติ ปฏิบัติตนซึ่งผลจากการคัดกรองปรากฏผลดังนี้ ภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มปลอดจำนวน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน กลุ่มเสี่ยงจำนวน สี่สิบเอ็ด คน กลุ่มเสี่ยงดื่มสุราจำนวน เก้า คน กลุ่มเสี่ยงติดบุหรี่จำนวน สามสิบสอง คน กลุ่มเสพจำนวน ศูนย์ คน กลุ่มติดจำนวน ศูนย์ คน กลุ่มค้าจำนวน ศูนย์ คน ภาคเรียนที่ สอง สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มปลอดจำนวน ห้าร้อยสามสิบหก คน กลุ่มเสี่ยงจำนวน สี่สิบสี่ คน กลุ่มเสี่ยงดื่มสุราจำนวน สิบสาม คน กลุ่มเสี่ยงติดบุหรี่จำนวน สามสิบเอ็ด คน กลุ่มเสพจำนวน ศูนย์ คน กลุ่มติดจำนวน ศูนย์ คน กลุ่มค้าจำนวน ศูนย์ คน ตัวบ่งชี้ที่ สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบอย่างต่อเนื่อง สาม มาตรการด้านรักษา ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดหนึ่งศูนย์ ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายมีนโยบายบำบัดรักษา และส่งต่อนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยกำหนดมาตรการดังนี้ นโยบายสถานศึกษาครูให้ความรู้และเฝ้าสังเกตพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงพร้อมให้คำปรึกษาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจัดกิจกรรมบำบัด และประสานผู้ปกครองรวมถึงการใช้กลยุทธ์ สี่ต้องสองไม่เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด มีการกำหนดขั้นตอนบำบัดรักษา ดำเนินการช่วยเหลือและส่งต่อนักศึกษาที่มีปัญหาด้านยาเสพติดไปยังเครือข่ายความร่วมมือเช่น โรงพยาบาลสถานีตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวบ่งชี้ที่ สามจุดสองศูนย์ ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ให้คำปรึกษาและบำบัดจิตสังคม โดยมีคณะกรรมการจากครูนักศึกษาผู้ปกครองและองค์กรชุมชนดำเนินการดังนี้ จัดสถานที่ให้คำปรึกษาจัดเจ้าหน้าที่ประจำคลินิก และเฝ้าระวังพฤติกรรมนักศึกษา ให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครองและนักศึกษาพร้อมส่งต่อกรณีที่มีความรุนแรง ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการสรุปผลการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์จัดทำรายงานสรุปผลให้ผู้บริหารทราบเพื่อพัฒนาแนวทางการช่วยเหลือต่อไป สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ตัวบ่งชี้ สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้ดำเนินการจัดทำตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาโดยดำเนินการดังนี้ ติดตั้งตู้เสมารักษ์ในจุดสำคัญของสถานศึกษาและจัดทำช่องทางแจ้งข่าวออนไลน์ แต่งตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด รวบรวมเรื่องร้องเรียนและประสานความร่วมมือกับครูและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บันทึกข้อมูลและติดตามผลทุกครั้งที่ได้รับเรื่องพร้อมจัดทำฐานข้อมูลเฝ้าระวังสถานการณ์ รายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บังคับบัญชาเป็นระยะ ตัวบ่งชี้ สี่จุดสองศูนย์ ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายดำเนินการจัดตั้งคณะทำงานองค์กรนักศึกษา เพื่อให้มีตัวแทนนักศึกษาในการเป็นนักศึกษาแกนนำในการดำเนินกิจกรรมหลักของสถานศึกษา และกิจกรรมของสถานศึกษาสีขาว เพื่อช่วยในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข โดยมีนักศึกษาแกนนำร่วมดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษาสีขาว เพื่อช่วยเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่ง กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้สถานศึกษาป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด โดยใช้มาตรการ ห้า ด้านได้แก่การป้องกันค้นหารักษาเฝ้าระวัง และบริหารจัดการภายใต้หลัก สี่ ต้องสองไม่ ต้องมียุทธศาสตร์แผนงานระบบข้อมูลเครือข่าย ไม่ปกปิดข้อมูลไม่ไล่นักศึกษาออก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวอย่างจริงจังและต่อเนื่อง สอง ยุทธศาสตร์การดำเนินงาน วิสัยทัศน์ สร้างแหล่งเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนสถานศึกษาปลอดสิ่งเสพติด และอบายมุขบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ สร้างการเรียนรู้ส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างสรรค์พัฒนาผู้เรียนและสนับสนุนภาคีเครือข่าย เป้าหมาย นักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สาม การกำหนดมาตรการในการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ป้องกัน จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ปลูกจิตสำนึกนักศึกษา ค้นหาคัดกรองนักศึกษาตามระดับความเสี่ยง รักษาส่งนักศึกษาที่มีปัญหาเข้าสู่กระบวนการบำบัด เฝ้าระวัง สร้างเครือข่ายแกนนำนักศึกษาและกำจัดปัจจัยเสี่ยง บริหารจัดการ ตั้งคณะกรรมการติดตามผลดำเนินโครงการอย่างเป็นระบบ สี่ มาตรการลงโทษ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะถูกสอบสวนและให้ออกจากราชการ ห้า มาตรการเสริมแรงและสร้างขวัญกำลังใจ มอบเกียรติบัตรและพิจารณาความดีความชอบแก่ครูและบุคลากรที่มีผลงานดีเด่น ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และจัดห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อติดตามดูแล และขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวให้มีประสิทธิภาพ โดยได้แบ่งนักศึกษาออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน สอง ฝ่ายการงาน สาม ฝ่ายสารวัตรนักศึกษา และ สี่ ฝ่ายกิจกรรม ซึ่งในแต่ละฝ่ายจะมีบทบาทหน้าที่และประสานการทำงานร่วมกัน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาร่วมกัน โดยใช้ห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง หก ตำบลในการดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาวอย่างจริงจัง ดำเนินการจัดทำตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา โดยทำการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเกี่ยวกับตู้แดงเสมารักษ์ ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้ประสานความร่วมมือประสานงานกับสถานศึกษาต่างๆ ในการแสวงหาความร่วมมือในการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาร่วมกันกับเครือข่ายระหว่างสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งได้จัดประชุมสร้างเครือข่ายและขยายผลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขและบันทึกการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างสถานศึกษาปกครองอำเภอปาย โรงพยาบาลปายผู้ปกครองนักศึกษา เทศบาล ตำบลปาย ตัวบ่งชี้ ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้ประสานความร่วมมือและประสานเครือข่ายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุขในสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ภาคีเครือข่ายร่วมกับสถานีตำรวจภูธรปาย ประสานงานในการให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และสิ่งเสพติดให้กับนักศึกษา สอง ภาคีเครือข่ายกับฝ่ายปกครองอำเภอปาย ประสานความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานศึกษาร่วมกันในการสุ่มตรวจหาสารเสพติดของนักศึกษาครูบุคลากรในสถานศึกษาภาคเรียนละสองครั้ง สาม ภาคีเครือข่ายกับเทศบาลตำบลปาย ประสานงานในการให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติภัยต่างๆให้กับนักศึกษาตามกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน สี่ ภาคีเครือข่ายกับโรงพยาบาลปาย ในการให้ความรู้เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรให้กับนักศึกษาตามกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน ห้า ภาคีเครือข่ายกับสถานศึกษาโรงเรียนปายวิทยาคาร การให้ความอนุเคราะห์ดูงานสถานศึกษาสีขาว ตัวบ่งชี้ ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน หนึ่ง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สอง กำหนดปฏิทินการกำกับติดตามและประเมินผลการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลป้องกันไม่ให้นักศึกษาเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข สาม บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สี่ รายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านการประชุมประจำเดือนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย จดหมายข่าว เพจ Facebook และจัดทำรายงานผลการดำเนินงานเสนอผู้บริหารสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด
หลังจากที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปายได้นำมาตรการทั้ง ห้า ด้านไปลงมือปฏิบัติ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ผู้เรียนมีความรู้เท่าทัน และมีทักษะในการปฏิเสธสิ่งเสพติด สภาพแวดล้อมในสถานศึกษาปลอดภัยขึ้น มีความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการดูแลเยาวชนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ